สวัสดีครับทุกคนผม bossniti นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ Jukucrush Junior Season ห้า กันเช่นเคยนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับก็เป็นสัปดาห์ที่สามแล้วนะครับหลังจากเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาดูที่จุด spawn ของเซิร์ฟเวอร์ Jukucrush Junior Season ห้า นะครับว่ามีการพัฒนาอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้มีใครมาสร้างฟาร์มอะไรในโซนนี้นะครับแต่ว่าในสัปดาห์นี้มีคนสร้างแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็อันนี้คือจุด spawn ที่ผมเคยพูดไปในคลิปแรกนะครับก็เป็น command block เรียงรายกันอยู่ตรงนี้นะฮะ ทีนี้ตอนนี้มีฟาร์มไก่นะครับ เป็นอาหารฟรีนะครับ สร้างโดย L S นะครับผม ก็เอ๊ะ อ๋อ มันยังไม่โตนะครับ ก็คือฟาร์มนี้ก็เป็นฟาร์มไก่อัตโนมัตินะครับ ก็ถ้าลูกไก่โตก็จะโดนลาวาแล้วก็ตาย แล้วก็เป็น อย่างนี้นะครับ เป็นไก่ย่างนะฮะ แล้วก็มี ได้ขนไก่ด้วยนะครับ นี่ ก็คลาสสิกนะครับฟาร์มนี้ ทีนี้ผม มาเห็นอันนี้ครับ มันเป็น เป็นรางรถไฟ ตอนแรกผมก็งงว่าเออมีคนทำทางรถไฟไว้ไว้แบบไว้นั่งเหรออะไรเงี้ย จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ มันเป็นฟาร์มเหล็กครับผม นี่ ตรงนี้นี่เอง ตรงพื้นที่บริเวณนี้เป็น spawn ช้างนะครับ ก็คือเป็นช้างที่จะโหลดตลอดเวลานะครับ ที่เซิร์ฟเวอร์เปิดอยู่ แม้ว่าจะไม่มีคนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นฟาร์มเหล็กนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีใครสร้างบ้างนะครับ ฟาร์มนี้ นี่ มีเหล็กค่อนข้างก็เยอะอยู่นะครับ จริงๆอาจจะเยอะกว่านี้ แต่ว่าเขาอาจจะเอาไปขายแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีฟาร์มฟาร์มไผ่นะครับ เป็นฟาร์มไผ่อัตโนมัติ นี่มีป้ายด้วย ใครสร้างเอ่ย Bamboo Farm by พักผ่อนนะครับ อันนี้พักผ่อนเป็นคนสร้างนะครับผม นี่มีป้ายบอกไว้ชัดเจนอย่างนี้ก็ดีครับ สะดวกกับผมนะ คือผมจะได้รู้ว่าใครเป็นคนทำนะ ก็มีไผ่เยอะมาก โอ้ เต็มเลย อันนี้น่าจะเก็บเองมั้งครับ แบบว่าพอไผ่มันโตถึงกำหนดก็วงจรก็จะทำงานนะครับ คิดว่าน่าจะใช่นะ โอเค ทีนี้เราไปดู บ้านของแต่ละคนกันดีกว่าว่ามีอะไรพัฒนาไปบ้างนะครับ ไปดูกัน บ้านหลังแรกนะครับ Axolotl Lover Community ครับผม ในส่วนของ Axolotl Lover Community นะครับ ในสัปดาห์นี้ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะครับ มีมีขึ้นโครงหินตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร อาจจะเป็นบ้านใครสักคนนะครับ หรือเป็นฟาร์มหรือสักอย่างหนึ่งครับ ไม่แน่ใจ ตอนนี้มีแต่เสานะครับ อย่างอื่นก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ในสัปดาห์นี้เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งตรงบริเวณนี้ บริเวณนี้นะครับ เป็นบ้านของปกป้องนะครับ ก็มีมีเสาเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็มีเหมือนชั้นจะเยอะขึ้นด้วยปะใช่แล้วเหมือนจะมีสามชั้นนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่า แล้วก็มีมีชั้นยื่นออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี เหมือนเป็นลานจอดฮอนะครับ แต่อันนี้มันน่าจะเป็น elytra นะครับ ก็เลยเป็นตัว E คิดว่านะ อันนี้ผมผมเดาผมเดา แต่ผมคิดว่าน่าจะใช่ เพราะว่าตัวตัว H มันเป็นเฮลิคอปเตอร์ไง เออ พอเป็น elytra ก็เลยเป็นตัว E นะครับ นี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบ้านต่อไปกัน สำหรับบ้านต่อไปนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านของอเลฟนะครับ จริงๆอ่านว่าอเลฟนะครับ ผมถามมาแล้ว นี่รอบนี้ผมอ่านถูกนะครับ ไปดูกัน อ่า บ้านนี้นะครับ นี่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ โห สัปดาห์ที่แล้วที่เรามากันนะครับ ก็คือเขาขุดภูเขาตรงนี้นะครับ ก็คือยังขุด เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ เรามาดูตรงนี้ครับ นี่มีสร้างเป็นบ้านที่มีกังหันลมนะครับ แล้วก็มี มีนาข้าว แล้วก็ ข้างในนี้ไปทำอะไร อ๋อ เป็นประตูนรกนะครับ โอ้ เป็น เป็นเหมือนเป็น Nether Hub ของเขานะครับ นี่นะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยครับ มีฟาร์ม chorus fruit เพิ่มขึ้นมานะครับ บริเวณนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ ไม่มีอะไร มีเพิ่มเติมคือมีฟาร์มแกะเพิ่มมาด้วยนะครับ ของเยอะไหมเนี่ย โอ้ เต็มเลยนะฮะ ก็ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ บ้านนี้ สำหรับบ้านต่อไปนะครับ เป็นฉินจ๊ะทาวนะครับ สมาชิกค่อนข้างเยอะนะครับ บ้านนี้ เราไปดูกันว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ สำหรับหมู่บ้านนี้นะครับ โอ้โห มี มีโดมอะไรใหญ่ๆโผล่ขึ้นมาไม่รู้ครับ เป็นหัวกะโหลกด้วยนะฮะ นี่ มีความเป็นหัวกะโหลก มี ลูกตาเป็นไฟด้วยนะครับ ข้างในเป็นอะไรวะ เออ อ้าว ไม่มีอะไรเลย ก็ ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาสร้างอะไร อาจจะเป็น เป็นห้องไว้เก็บอะไรหรือเปล่านะครับ หรือไม่ก็เป็นอาจจะเป็นแบบทำมินิเกมปะ ผมไม่ชัวร์นะ ผมไม่ได้ถามมานะครับว่าเขาสร้างอะไร หน้าตามันเหมือนไอเนี่ยเลยอะในโจโจ้อะที่มันเป็น Stand ภาคไหนวะ ภาค Diamond Unbreakable มั้ง อันเนี้ยคุ้นๆ เหมือนเหมือนคล้ายๆคล้ายๆ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น ตอนแรกมันเป็นก้อนหินเฉยๆนะครับ ตอนนี้มันกลายเป็นเกาะสกายบล็อกเรียบร้อยแล้วครับ อย่างที่ผมเดาไว้เลยว่ามันน่าจะเป็นเกาะสกายบล็อกแน่ๆนะฮะ แล้วมันก็เป็นจริงๆด้วยนะครับ น่าจะเป็นที่ เอ เอฟ เค มั้งครับ เพราะว่าข้างล่างนี้มันเป็นฟาร์ม creeper นะฮะ อ่า แล้วก็มีอัปเดตตรงนี้นะครับ มีต้นไม้ ต้นไม้ตรงนี้ที่อาทิตย์ที่แล้วยังไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ ตรงนี้มีซุ้มอะไรด้วย อาจจะเป็นซุ้มต้นไม้ที่ยังที่แบบสร้างเพิ่มนะครับ นี่ต้นไม้อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ต้นใหญ่นี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เถา เถาวัลย์นี่ยาวไปหน่อยนะครับ น่าจะแปะ ใยแมงมุมไว้ข้างล่างนะครับ ให้มันไม่ไม่ลามลงมาที่พื้นนะครับ มันมันดูรกไปหน่อย นี่แล้วก็มีบริเวณนี้นะครับ เหมือนจะมี เออเป็นบ้านทรงญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นมาอีกหลังหนึ่งนะครับแต่ยังสร้างไม่เสร็จเนาะ ก็เดี๋ยวรอดูอาทิตย์หน้านะครับ น่าจะเสร็จ นี่มีต้นซากุระด้วย นี่ สวยงามนะครับ คุมคุมโทน ใครเอ่ย เอลเซตนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ฮายากิซิมนะครับ อ่าแล้วก็มีซิมเฟอร์มาด้วยนะครับ น่าจะกำลังเล่นกันอยู่ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ น่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคิดว่า ใช่ไหม ไม่มีนะครับ อันนี้ก็บ้าน X Lazy Cat นะครับ เหมือนเดิม ข้างล่างมีสร้างอะไรเพิ่มเปล่า เอ่อ ไม่มีนะครับ โอเค เราไปดูบ้านต่อไปกันเลยดีกว่าครับ บ้านต่อไปนะครับ เป็นหมู่บ้านแพรรี่วิลเลจนะครับแพรรี่ดอฟนะครับผม มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับ บ้านนี้ บ้านนี้นะครับ ก็สัปดาห์ที่แล้วที่ผมถามในคลิปไปว่า เออตรงนี้คือเป็นหลังคาแบบเปิดหรือแบบปิด ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ คือด้านนี้มันปิดไง แต่ด้านนี้มันเปิดนะครับ ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม ผมเลยคิดว่าเขาน่าจะสร้างเสร็จแล้วนะครับ แต่เขาเป็นบ้านแบบแนวแบบแนวเปิดไง เออแต่เปิดเปิดทุกด้านยกเว้นด้านโน้นเนาะ แปลกแฮะ แต่ก็คิดว่าน่าจะเสร็จแล้วนะครับ เพราะไม่งั้นเขาน่าจะสร้างเพิ่มแล้วแหละ ก็โดยรวมที่ผมลองบินดูคร่าวๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมเลยนะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นเนินเหมือนเดิมนะฮะ ตรงนี้มีบ้านบ้าน modern บ้าน modern เพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงนี้ น่าจะของของใครเอ่ย น่าจะของซารุนะครับ คิดว่าจากหัว skin น่าจะใช่นะ แต่ก็ตรงนี้เป็น cave นะครับ เป็นถ้ำ อันนี้เขาน่าจะทำเป็นแบบเหมือนเป็นทางเดินเข้าไปปะเพราะว่ามันมีเสาไม้เนาะ อาจจะเป็นสะพานไม้เดินเข้ามาทัวร์ในถ้ำอะไรเงี้ย ผมว่ามันก็สวยดีนะครับตรงนี้ อันนี้เป็นถ้ำที่มัน generate ขึ้นมาเองนะครับ เขามาตกแต่งให้มันแบบเออดูเป็นทางเดินเข้ามาอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็เป็นห้องอะไรสักอย่างหนึ่งที่โล่งๆครับ นี่อย่างนี้ก็มีสะพานข้าม แล้วก็เป็นสะพานหิน เฮ้ยมีฟาร์มเห็ดด้วย นี่นี่นี่ว้าว เป็นห้องปลูกเห็ดเนาะ ไหนดำดูหน่อยสิ โอ้ยอะไรเนี่ย อันนี้คือมีคนใส่รองเท้า Frost Walker เดินแน่เลย มันเลยเป็นน้ำแข็งอย่างนี้เนาะ ผมเป็นถ้ำน้ำใหญ่มากตรงนี้ ก็สำหรับหมู่บ้านแพรรี่ด็อปก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นะครับ ไปดูบ้านต่อไปกันสำหรับหมู่บ้านต่อไปนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านผมเองนะครับ เป็นมัดรวมวิลเลจนะครับ สมาชิกก็ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน หมู่บ้านผมก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรพัฒนาเท่าไหร่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะครับ ผมช่วงนี้ผมทำระบบของเซิร์ฟเวอร์ Supporter อยู่นะครับ ก็ใครสนใจอยากลองเล่นก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทักเข้ามาที่เพจหรือว่าทักเข้ามาที่ Discord ผมก็ได้นะครับ อ่าทีนี้มาเข้าเรื่องกันก่อนว่าอ่าอันนี้ที่ทุกคนเห็นนะครับก็คือบ้านผมเองนะครับ ซึ่งผมโดน prank บ้านครับ ตอนแรกผมไม่รู้ว่าผมโดน prank ผมเพิ่งรู้วันนี้แหละ ผมเข้ามาจะมาถ่ายคลิปเนี่ย แล้วผมเข้ามาปุ๊บแบบ เออบ้านโดน prank ผมว่ามันเป็นเทียนนะเนี่ย เออ แล้วก็อันเนี้ยมันก็คือเค้กนั่นแหละ แล้วก็มีเทียนปักข้างบนนะครับ ส่วนไอเนี้ย <laughs> ไอเนี้ยเว็บแรกผมคิดว่ามันเป็นระเบิดเว้ย แต่จริงๆมันไม่ใช่ระเบิดนะครับ มันเป็นขวดน้ำสีเขียว เออ เป็นขวดอะไรก็คุณผู้ชมก็ลองเดาเองนะครับว่าเป็นขวดอะไรนะครับ ก็นั่นแหละครับ มันเป็นวันเกิดผมนะครับ วันเกิดผมก็เมื่อวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ก็นั่นแหละครับ ผมก็เลยโดน prank นะ แต่ผมเพิ่งเข้าเซิร์ฟมาเมื่อวานก็คือวันที่สามก็เลยเพิ่งรู้ว่าโดน prank ครับ ก็โดน prank ก็เนี่ยครับมีกล่องอยู่ข้างในด้วย แต่ผมยังไม่เปิดดูนะว่าข้างในมีอะไร เนี่ย เดี๋ยวผมค่อยมามาลื้อนะครับ โอ้โห แล้ว prank ด้วย obsidian ถามจริง ขุดกันยาวเลยนะครับ ในนี้มีอะไรไหม มีกล่องนะครับ อืม เดี๋ยวผมค่อยมาแก้แพงหลังไมค์แล้วกัน โอเค เรามาดูตรงส่วนนี้ครับ บ้านน้องเนมว่ามีอะไรพัฒนาบ้างนะครับ น่าจะไม่มีนะครับ มีขุดหลุมขนาดใหญ่นะครับ ไม่รู้หลุมอะไร แล้วก็ฟาร์มต้นไม้นะครับ ก็ยังคงใช้งานอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีฟาร์ม amethyst ตรงนี้ใกล้บ้านมากนะครับ นี่เป็นฟาร์ม amethyst เนาะ แบบ manual นะครับ มาขุดเก็บเองอะไรอย่างงี้นะครับ ไม่ใช่ auto เนาะ แล้วก็ฟาร์ม creeper นะครับ อันเดิมนะครับ ผลผลิตไม่รู้ดีหรือเปล่านะครับ แวะไปดูหน่อย ดูสิ สิบแปด อันนะครับ น่าอาจจะเพิ่งเก็บไปนะครับ โอเค เราไปดูบ้านต่อไปกันเลยดีกว่าครับ สำหรับบ้านต่อไปก็เป็นบ้านของพักผ่อนนะครับ จริงๆผมจะทัวร์บ้านแต่ของจูเนียร์นะ แต่จริงๆผมแบบผมลืม ลืมว่าพักผ่อนเนี่ยเป็น ไม่ได้ลืมหรอก แต่ว่าผมเออเห็นเขาสร้างใหญ่ด้วยไง ผมก็เลยมาทัวร์ให้ทุกคนดูด้วยว่าเขาสร้างอะไรบ้างนะครับ คือเขาค่อนข้างมีพัฒนาการที่ชัดเจนนะครับ ว่าเออมีการเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนมากเลยบ้านเขาเนี่ย มีทั้งภูเขาอันเริ่มมีบ้านเพิ่มเติมนะครับ อย่างตอนนี้ที่คุณเห็นนะครับ ตอนแรกเขาวที่แล้วที่เรามาคือมีบ้านแค่สองหลังนี้เนาะ ตอนนี้ก็มีหลังที่สามเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ ใหญ่มาก แล้วก็มีเออแกะ มีรถม้านะครับ เออไม่ใช่รถม้า นี่มันรถลาชัดนะครับ มันไม่ใช่ม้านะครับ สงสัยเขาหาม้าไม่ได้ก็เลยใช้ลาไปก่อน แล้วก็มีบ้านหลังที่สี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ นี่ เรามาดูตรงนี้หน่อยสิ มีต้นไม้นะครับ ต้นไม้เพิ่มเติมตกแต่งขึ้นมา ภูเขาเสร็จหรือยัง จะ เอ๋ยังนะครับ ยังเป็นภูเขาไม่โหลดนะครับ ก็สำหรับบ้านของพักผ่อนก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบ้านคนต่อไปกันเลย บ้านหลังต่อไปนะครับ เป็นบ้านของน้องแฟกกี้นะครับ นี่ ไปดูกันว่ามีน้องแฟกกี้เขาได้สร้างอะไรเพิ่มหรือเปล่านะครับชวบบ้านน้องแฟกกี้นะครับ ตอนนี้ อ่าอาทิตย์ที่แล้วคือสร้างหลังนี้ขึ้นมาเนาะ แล้วก็บ่อน้ำนะครับ ทีนี้เรามาดูสิ่งที่เขาสร้างเพิ่มครับ นี่ครับ โอ้เขากำลังขึ้นโครงปราสาทนะครับ อย่างใหญ่ ว้าว นี่ โห ผมว่ามันต้องอลังการแน่เลยถ้าสร้างเสร็จ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ เขากำลังขึ้นโครงอยู่เนาะ นี่มีความเป็นปราสาท ก็ ก็ใหญ่อยู่นะ เอ๊ะ ทำไมกำแพงเป็นอย่างนี้วะ อาจจะเป็นสไตล์ของเขานะครับ นี่ มี มีด้านหนึ่งที่เป็น เป็นแบบเหมือนสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีด้านหนึ่งที่เป็นแนวตรงเนาะ อืม ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามารอดูกันว่าเขาจะสร้างเพิ่มเติมไปเยอะอีกแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็มีเท่านี้เนาะ อาทิตย์ที่สามนะครับ โอเค เราไปดูบ้านต่อไปกันเลยนะครับ สำหรับบ้านต่อไปนะครับ ก็เป็นบ้านของ Selection นะครับ ไปดูกัน ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านของ Selection นะครับ ก็บ้านยังเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ มีหลังคาที่ยังไม่ได้ปิดตรงด้านหน้านี่เนาะ แล้วก็ตอนมีฟาร์ม แล้วก็ตรงนี้มีฟาร์ม creeper นะครับ ฟาร์ม creeper เพิ่มนะครับ น่าจะใช่นะ อืม จริงๆมันไม่น่าจะใช่ฟาร์ม creeper เนาะ มันเป็นฟาร์ม monster นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้แปะ trapdoor เนาะ ฟาร์มมันเนี้ย นี่นะครับ ของก็มีเนี่ย มีเนื้อซอมบี้เนาะ เนื้อเน่า มีลูกธนู มีแยงมุม ตาแมงมุมนะครับ ก็ชัดเจนว่ามันไม่ใช่ฟาร์ม creeper นะครับ มันเป็นฟาร์ม monster เลย มี monster อย่างอื่นเกิดด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่มีอะไรสักอย่างหนึ่งกำลังเพิ่มมานะ เป็นหอคอยหรือสักอย่างหนึ่ง ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี ก็น่าจะหอคอยแหละ เพราะอยู่ริมทะเลเนาะ เนี่ยแล้วเขากำลังสร้างอยู่นะครับ นี่อันนี้แบบสดๆร้อนๆนะครับเพิ่งสร้างเลย แล้วก็มีตรงนี้นะครับฟาร์ม guardian มีเค้าโครง สิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมานะครับ หน้าตาคุ้นมากเลย คุ้นคุ้น นะครับกำลังสร้างขึ้นมานะครับลอยน้ำด้วย น่าจะงบน่าจะงบหมดนะครับ ตอนนี้ก็เลยยังสร้างไม่เสร็จเนาะ เขาไปสร้างอันนู้นอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูอาทิตย์หน้านะครับ ว่าจะสร้างเสร็จหรือเปล่านะครับ ไปดูบ้านต่อไปกัน สำหรับหมู่บ้านต่อไปนะครับ ก็เป็นหมู่บ้านอีหยางวานะครับ มีอาคาเลียนพาสิทธาแล้วก็อิสคาตะนะครับ ไปดูกันว่ามีการพัฒนาอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านอีหยางวานะครับ ก็มีสะพานเพิ่มเติมนะครับ ตอนแรกอาทิตย์ที่แล้วยังไม่มีสะพานเนาะ เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้มีเอสโลเตอร์อยู่ กี่ตัวเนี่ยสี่ตัวนะครับ ตัวนี้ทำไมไม่ลงน้ำอะลงไปเร็วเดี๋ยวตาย น้อง โอเค เรามาที่บ้านเขาดีกว่า อันนี้บ้านพระสีทานะครับ มีกังหันน้ำเพิ่มขึ้นมานะครับ มีสะพาน แล้วก็นี่ครับ อาทิตย์ที่แล้วผมแนะนำเขาไปว่าเออให้แปะเถาวัลย์เพิ่มนะครับ มันจะเพิ่มความดูดีให้กับบ้าน นี่ครับ ใช่ มันดูดีขึ้นจริงๆครับ มันดูมีความสีเขียวเพิ่มขึ้นมา แล้วมันดู มันดูสดชื่นนะครับ เนี่ย เออ ดูสดชื่นเนาะ มันมีความเป็นธรรมชาตินะครับ บางทีอาจจะเยอะไปหน่อย แต่ก็ ก็กำลังกำลังดีแหละ ไม่ได้เยอะเกินนะครับกำลังดี เพราะว่า glowberry เนี่ยมันให้แสงสว่างนั่นไง แต่ตอนนี้ผมใส่ night vision อยู่นะครับ มันก็เลยสว่าง สว่างเกินไปหน่อย แต่ก็เนี่ยโอเคละกำลังดี ขึ้นมาข้างบนตรงนี้เป็นบ้านอาคาเลียนนะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงปะ จะเอ๋ ไม่มีนะครับ น่าจะไม่ได้เข้ามาเล่นเนาะ อันนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราไปที่โซนช้อปปิ้งกันต่อเลยดีกว่า โซนช้อปปิ้งน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ ไปดูกัน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่โซนช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มี เอ่อ ตอนนี้เป็นอยู่หน้าร้านของร้านต้นน้ำนะครับ ร้านน้องต้นน้ำเนาะ ก็ยังไม่ได้ลงของขายอะไรนะครับ มีแค่ เอสลอตนะครับ นี่ ถังละหนึ่ง diamond นะครับ อันนี้เป็นเป็น resource pack ผมนะครับ มันเลยเห็นเป็นอย่างนี้เนาะ จริงๆมันจะเป็น เป็นแบบ เป็นยังไงเดียเป็นสองมิติเนาะ อันนี้ผมใส่เป็นแบบสามมิตินะครับ มันน่ารักดี ก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ ขายมีอยู่สี่สีเนาะ เพราะว่าสีที่ห้าสีน้ำเงินมันหายากนะครับ ตรงข้างๆก็จะมีร้านน้ำแข็งโผล่มานะครับ เป็นร้านของปกป้อง ไหน นี่นะครับ ร้านน้ำแข็งก็ทำการย้ายมาขายที่นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่ง stack หนึ่ง diamond นะครับ ก็ขายได้บ้างปะวะ อาจจะขายได้แล้วอาจจะเติมของแล้วนะครับ ก็เลยไม่เห็นเพชรเนาะ นี่เป็นร้านใหม่ เป็นร้านสมุด enchant นะครับ เป็นของ เออน่าจะของพี่มิ้นนะครับ คิดว่าไหนเรามาเดินดูหน่อยสิ นี่ โอ้โหห้า diamond หนึ่ง book นะครับหนึ่งเล่มห้า diamond นั่นเอง นี่นะครับสามไดนะครับ ก็จะมีสมุดอะไรบ้างอ่ะ มี mending มี protection นะครับ แล้วก็มี silk touch แล้วก็มี fortune นะครับ แล้วก็ efficiency เล่มเท่าไหร่ห้าไดนะครับ อันนี้อะไรอะ sharpness โอ้ ก็มี เอ่อโดยหลักแล้วก็มีครบนะครับ ก็ ครบแบบว่าพื้นฐานในการเล่นนะครับ ก็โอเคใช้ได้นะครับ นี่แล้วก็อันนี้ห้างสรรพสินค้านะครับ ที่คราวที่แล้ว มาทัวร์ไปรอบหนึ่งแล้วครับ อาทิตย์นี้เขาก็มีอัปเดตนะครับ ก็คือเขาสร้างเพิ่มแล้วนะครับ มีโชว์รูมรถเนาะ มีตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นร้านอะไรนะครับ น่าจะยังสร้างไม่เสร็จ ชั้นสองตรงนี้ร้านอะไรเอ่ย จริงๆมันอ่านว่าลอสันหกเก้าเลยนะ <laughs> เอ ที เอ็ม อืม ผมไม่แน่ใจว่าร้านอะไรนะ เขาไม่ได้เขียนไว้อะ เออ ไม่แน่ใจว่าร้านอะไร ตรงนี้ก็น่าจะเป็นร้านย่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ เป็นห้างสรรพสินค้าเนาะ ร้านค้าก็จะเยอะหน่อย อันนี้น่าจะร้านหินนะครับ คิดว่า เพราะว่าหน้าตามันนั่นไงจริงด้วย ชัดเจนมาก นี่นะครับ ร้านหิน สาม stack หนึ่ง diamond นะครับ ก็โอเคครับ ราคามาตรฐานนะครับ นี่ก็มีหินทุกชนิดเลยเนาะ ชั้นบนก็น่าจะเป็นห้องเก็บสต็อกหรือเปล่า ใช่ not for sale นะครับ น่าจะเป็นร้านเก็บสต็อก ทีนี้เราลงไปข้างล่างนะครับ นี่ทางลง ข้างล่างก็จะมีตกแต่งเป็นถนนนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นโซนเหมือน food court นะครับ เป็นร้านอาหาร นี่ ก็สวยงามนะครับ ตกแต่งสวย นี่ครับ เหมือนเป็นโซนซื้อของนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนนั่งนั่งกินนะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็เป็นร้านดอกไม้นะครับ แล้วก็ข้างในนี้ไม่แน่ใจมีอะไรหรือยัง ยังนะครับ ยังเป็นโล่งๆอยู่เนาะ ก็อาจจะต้องรอมีคนมาตั้งร้านนะครับ อันนี้เป็นอะไร หอชมวิว coming soon ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ อันนี้น่าจะเป็นลิฟต์ แล้วก็ข้างบนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันอาทิตย์หน้านะครับ ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กด Like กด Subscribe เพื่อติดตาม และเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ